สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านนาเมืองหรือวัดสะประสานสุขนะครับ
โลเก่าๆโลแล้วบ่เอา สวดนั่งแล้วบ่
วันนี้เป็นการทำบุญ
สวดแล้วต้องเอามันจะมน
หาหลวงปู่บุญมีนะครับ
รับมาแล้วต้องรับ
ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
เอานี่
ที่หลวงปู่ได้
มันจะดีหรือชั่ว
มรณภาพไปนะครับละสังขารไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
มันจะทำอะไร ตัวลูกตัวท่านบ่เอานี่เราจะรู้
ครับ วันนี้ก็โรงทานลูกหลานหลวงปู่บุญมีโชติปาโรนะครับ
นี่เราบ่รับคำสอนพระพุทธเจ้า
เราก็เป็นลูกหลานตั้งแต่เกิดมาเลยครับตั้งแต่หลวงปู่ที่
รับแล้วบ่รักษาบ่ปฏิบัติตาม รับแต่ถูกซื่อ
อยู่มาในวัดนี้นะครับเราก็อยู่ตรงนี้มาตลอดนะครับ
เงินพวกพระแสดงธรรม
เราก็มาอยู่โรงทานครับ
แสดงไปเสียเป่า
วันนี้เราก็ได้น้ำปรานะมานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำ
เพราะคนแสดงก็เสียเป่าผู้ฟังก็เสียเป่า
ชามะนาวนะครับกาแฟนะครับ
คนบ่ได้ประโยชน์
แล้วก็
ที่ต้องเข้าหลังขอให้ญาติพี่น้องทุกคน
โอวัลตินนะครับ รวมไปถึง ชามะลินะครับโดยฝีมือคุณครูเอนะครับ
แต่พอทราบเสียหัวใจก็บ่เรื่องการปฏิบัติ
ครูพรมณีครับได้จัด
ปฏิบัติไหนปฏิบัติ
เมนูต่างๆ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอศครีมแบบบุฟเฟ่ต์นะครับตักเองครับตักเอง
เรียบร้อย บ่ใช่คน ถ้าทางอย่างบ่เรียบร้อยเมื่อใดวุ่นวายเสียหายอย่าง
นะครับชอบเยอะตักเยอะชอบน้อยตักน้อยนะครับนี่ครับ
มันความสุข
ตรงนี้ก็เป็นส้มตำครับ
อยู่กับคนไข้หลังกับวุฒิลงใจถึง
ส้มตำส้มตำแสนอร่อยได้กินแล้วครับ ได้กลิ่นหอมมากครับนี่ครับส้มตำฝั่งนี้ครับ
ละชั่วประพฤติดี ละทิฏฐิไม่โกง
นี่ครับ นี่ดูสีสันแล้วน่าอร่อยมากครับ
หวังเพื่อพระนิพพาน
นี่ครับโคกสุดท้ายแล้วครับ
บำเพ็ญญาณ
นะครับ นะครับโคกสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ แต่ว่าแถวยังยาวมากครับ ต้องหามาเพิ่มแล้วครับ แบบนี้ครับ โคกสุดท้ายต้องหามาเพิ่ม <laughs> นะครับอ่าไล่ต่อไปครับ ก็จะมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับ อ่าสาวหน่อยครับสวัสดีครับสาวหน่อยได้อะไรมากินครับ โอ้กระเพาะปลาหมดแล้วนะครับ แต่เราได้แล้วสองสองถ้วยครับ เราได้สองถ้วยแล้วครับ นี่ครับ อนุโมทนาบุญครับสาธุครับโอ้เห็นทำบุญตลอดเลยนะครับ ช่วงนี้ครับ นี่ครับ
คือการนั่ง
เราก็ไล่ต่อไปอีกครับ
ระลึกนึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่าง
มีโรงทานอะไรบ้างเยอะแยะเลยครับ
และเป็นการทำกุศลให้ถึงพร้อม
ตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ โรงทานเราจะอยู่รอบๆศาลาการประเรียนเลยนะครับ
คำจำกัดความของสมาธิที่พบเสมอคือ
นี่ครับอ่าตรงนี้โรงทานน่าจะ
จิตตเส หรือสังกัปปะ
เบาบางไปบางส่วนแล้วก็จะมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆนะครับ
เอกัค ซึ่งหมายถึง
ก็ใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆหรือ
ภาวะที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง
แวะผ่านไปผ่านมาก็
ไม่ฟุ้งซ่านหรือส่ายไป
สามารถเข้ามา ทำบุญร่วมกันแล้วก็มารับประทานอาหารในโรงทานนะครับ นี่ครับ โรงทานนะครับก็ มีมาเรื่อยๆครับ ผู้คนก็เตรียม สวดนะครับอิติปิโสด้วยกันนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็อยู่บนศาลาอีก ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามองไปบนศาลาครับ นี่ครับอยู่ข้างบนโน่นครับ อ่าพิธีน่าจะเริ่มประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
แบ่งได้เป็นสามระดับคือ
อ่า ประชาชนทั่วไปก็เริ่มทยอย
หนึ่ง ขณิกสมาธิ
มาเรื่อยๆนะครับ
ได้แก่สมาธิชั่วขณะ
เริ่มทยอยมาครับ
อันเป็นสมาธิขั้นต้น
อ่าตอนนี้ครับก็
ซึ่งคนทั่วไป
หมดไปแล้วน่าจะประมาณสองน้ำไปแล้วนะครับก็จะเหลืออีกประมาณ
อาจใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่การงานในชีวิตประจำวันให้ได้ผลดี
อีกประมาณร้อยกว่าแก้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้เวลา
รู้สึกว่าจะเปิดนมครับ เปิดนมอะไรครับเปิดนมอะไรครับ
สิบเก้านาฬิกาเลยนะครับเด้อ
น่าเกลียดครับในวัดครับห้ามนะครับ
นะครับตอนนี้เวลาทั้งศาลา
อ๋อที่แท้ครับเปิดนมตัวนี้นี่เองครับเดี๋ยวเราไปเปิดให้ครับ
นะครับพระเดชพระคุณสเรียคือสิบแปด